เนี่ยอย่างเงี้ยหลุดอย่างเงี้ยขาด
แล้วเมียเขา เมียเขาก็ลอกเรียนมาไง
อ่า
ทำอย่างนี้เขาบอกว่า
ใช่ ทำอย่างนี้
ทำอย่างนี้ไม่จะมาทำได้ยังไงวะ
ทำเงี้ย
โอน ไม่มีผลงาน จากนี้ไปโอนไม่มีผลงานในวงการ อะไรวะ ออกมาเลยอ่ะโอเค
ครับ
ครับวันแรกเป็นไงบ้างครับ
วันแรก จะโดนซะแล้ว ครับ
ชุดอะไรครับเนี่ยชุดนี้
ชุดนอน
ชุดนอนเลยเนาะ
วันแรกก็นอนเลย
แต่นี่ดูเหมือนเป็นกระโปรงบัลเล่ต์
โอ้โห
จริงจะเอาแบบ French tail ไหม
คืออะไรอ่ะ
ก็ที่ทา ก็ที่ทาปลายเล็บสีขาวใช่ป่ะ
เนื้อหมูไก่ไก่ได้ไหม
ไก่ไหมไก่หรือหมู
งูอ่ะ มองไม่ค่อยเห็นเลย
ชื่อเรื่องเราคือ
คืนนี้ นอนให้หลับนะไม่คืนนี้ผมนอนไม่หลับ ฉันนอนไม่หลับบ้า